สวัสดีกันยามเช้าๆครับบริเวณที่โคกหนองนาครับวันนี้วัน ที่ 4 พฤศจิกายนนะครับ 2564 เวลาประมาณ 6:30 น.โดยประมาณนะครับพาทุกคนมา ดูกันสักหน่อยครับว่าเช้าๆนะครับกับบรรยากาศแบบนี้ บริเวณโคกหนองนาที่ผมได้เปลี่ยนพื้นที่ในการทำเกษตรเชิงเดี่ยวลงไป สิ่งที่ได้เกิดการเปลี่ยนแปลงสิ่งที่ได้ ทำลงไปมันเป็นยังไงแบบไหนและแนวโน้มที่มันจะเป็นไปมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ตามที่เห็นครับไม่ว่าจะเป็นขอบที่เป็น ฝั่งที่ติดกับเขตแดนคนอื่นก็ได้ปลูกมะพร้าวปลูกกล้วยแต่การปลูกมะพร้าวปลูกกล้วยของผมผมจะไม่ได้ปลูกชิดเลยนะครับก็จะห่างจากเขตแดนอยู่ที่ประมาณ2 เมตรเห็นไหมครับมะพร้าวห่างจากเสารั้วตรงนี้จะไม่ใช่เสารั้วครับเสาไม้ที่เห็นนี่จะเป็น เสาที่จะเอามาปลูกในเรื่องของแก้วมังกรเนี่ยต้นมะพร้าวห่างจากเสานี้อยู่ที่ประมาณ2 เมตรโดยประมาณนะครับกล้วยก็เหมือนกันกล้วยนี่จะชิดเข้าไปหน่อยอยู่ที่ประมาณ1 เมตรเพราะผมมองว่ากล้วยจะเป็น พืชที่สามารถที่จะตัดออกได้ง่ายแต่ถ้าในกรณีที่มะพร้าวจะยากหน่อยก็เลย ห่างออกมาประมาณนั้นแหละนะครับเพราะว่าถ้าเมื่อใดก็ตามที่เราปลูกชิดจนเกินไปเราต้องเข้าใจว่าพอมันโตขึ้นมาเนี่ยรัศมีการบดบังมันจะไปแผ่ไปยังสวนของคนอื่นเขาประมาณนั้นแหละก็เลยห่างออกมาเป็นประมาณนี้ครับ ก็เริ่มได้ประมาณสัก1 ปีนะครับตรงนี้คือ1 ปีเพราะว่าซื้อที่จากเจ้าของเดิมท่านเจ้าของเดิมท่านก็จะอยู่ฝั่งด้านนี้ครับที่ท่านได้ทำคอกวัวแต่ก่อนท่านก็จะปลูกมันปลูกอ้อยนะครับแต่ผมก็เปลี่ยนพื้นที่ตรงนี้จากการที่ปลูกมันปลูกอ้อยเริ่มมาทำตรงนี้ นะครับก็ประมาณนี้แหละครับ ประมาณปีกว่าๆแล้วนะครับแล้วก็เริ่มที่จะทำเป็นรูปแบบของคำว่าโคกหนองนาเมื่อประมาณสัก 4-5 เดือนที่ผ่านมาพามาดูการเปลี่ยนแปลงครับว่าเมื่อ ได้ทำไปแล้วมันเป็นยังไงแล้วก็แนวโน้มที่มันจะเป็นไปเนี่ยมันจะดีแบบไหนแล้วก็มันสามารถที่จะแบบว่า ยั่งยืนได้อย่างไรแต่มันก็แล้วแต่มุมมองนะครับผมก็ทำในรูปแบบที่ผมได้ไปดูแล้วก็ผม ก็ได้เห็นในสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงไปนะครับ พามาดูกัน ทางด้านนี้นะครับก่อนหน้านี้ก็จะไถเป็นร่องเป็นร่องตามที่เห็นครับ เป็นแบบขั้นบันไดครับบริเวณที่เป็นขั้นบันไดก็จะนำกล้วยมาปลูก นะครับก็จะเป็นพืชพี่เลี้ยงก่อนถัดจากนั้นก็จะนำ ยางนาครับตรงนี้จะเป็นไม้ป่าครับเห็นไหมครับตรงที่ เป็น ไม้ไผ่จิ้มจิ้มไว้ตรงนี้ผมก็จะปลูกยางนาลงไปนะครับ ก็ลงไปแล้วเมื่อ 3-4 เดือนที่ผ่านมาเมื่อต้นปีนะครับ ก็เดี๋ยวสักพักเขาจะโตขึ้นมานะครับ ไล่ไปเรื่อยๆก็จะมีไม้ยางนาไม้แดงปลูกสลับกันไปเรื่อยๆครับแบบนี้ พื้นที่ก็อยู่ที่ประมาณสัก ก็น่าจะเกือบ1 ไร่นะครับตรงที่ปลูกไม้แดงตรงนี้ไม้ป่าครับ ก็จะเป็นร่มเงาเป็นป่าให้กับธรรมชาติประมาณนั้นแหละนะครับ โดยที่จะมีกล้วยเป็นพี่เลี้ยงกว่าที่ไม้ป่าพวกนี้จะโตอย่างน้อยๆเราก็จะมีกล้วยในการที่จะได้บริโภคก่อนนะครับ ฝั่งที่ติดเห็นไหมครับฝั่งที่ติดเขตแดนก็จะไล่ไปเลยมะพร้าวกล้วย นะครับก็จะมีแก้วมังกรนั่นนู่นนี่ผสมกันไป แล้วก็ ตรงนี้ครับ ตรงที่เป็นร่องน้ำ ตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าจะทำแบบนี้นะครับพอใส่น้ำลงไปปุ๊บน้ำขังนะครับเพราะว่าเราให้น้ำจากบริเวณบ่อด้านบนก็เลยนำปลานำหอยมาเลี้ยงก็จะเห็นว่าไข่หอยเต็มผ้าเขียวเลยนะครับ ไข่หอยเชอรี่เห็นไหมครับ สีชมพูไล่ไปเรื่อยๆฝั่งด้านนู้นเต็มเลยแล้วก็มองลงมาด้านล่างเนี่ย หอยเชอรี่เยอะเลยนะครับ กำลังนำพันธุ์ที่เรียกว่ามันเป็นแบบ สีทองนะครับหอยเชอรี่สีทองได้มาปล่อยลงไปนะครับบางส่วน นะครับเพื่อที่จะขยายพันธุ์นะครับขยายพันธุ์ไว้สำหรับคนที่มาเยี่ยมชมพี่ๆน้องๆนะครับ หอยเชอรี่สีทองนะครับก็กำลังนำมาขยายพันธุ์เผื่อคนที่ อยากได้นะครับก็จะได้แบ่งปันกันนะครับประมาณนั้นแหละนะครับส่วนมะพร้าวที่ได้ปลูกลงไปโหโตเร็วครับพอดินมีความชื้นนี่ มะพร้าวจะโตเร็วมาก เห็นไหมครับ แต่ก่อนที่ซื้อมาใหม่ๆจะไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับ นี่ใบเขา โอเคเลยนะครับ มะพร้าว ก็เอาไว้แบบนี้ปลูกแค่นี้ครับไม่ได้ฝังอะไรมากมายครับ ถัดจากนั้นรากเขาก็จะทะลุออกมาจากก้นมะพร้าวแล้วก็จะล้างไอลงดินต่อไปนะครับ ทางด้านนี้ครับ หอยเชอรี่เยอะเลย ไม่ใช่ลูกเล็กๆนะครับนี่ ลูกใหญ่อยู่นะ อันนี้พันธุ์ผสมครับระหว่างสีทองกับหอยเชอรี่บ้านๆเรา ปลาดุกครับได้นำปลาดุกปลาหมอ ปลานิลมาปล่อยตอนนี้ก็ได้สั่งปลาหมอเทศครับจากน้องบอยพันปลานะครับบอกว่าถ้า มาที่แถวนี้ก็ให้น้องบอยนำปลาหมอเทศมาหน่อยจะได้ปล่อยลงในแถวนี้แหละนะครับปลาหมอเทศเขาจะหากินดีอยู่แล้วครับ อยู่กับธรรมชาติแบบนี้เขาจะโตเร็วนะครับ ผมจะเลี้ยงแบบไม่ได้ให้อาหารนะครับถ้าเกิดว่าเป็นตรงนี้ ก็จะมีเศษหญ้าเศษอะไรเหล่านี้แหละครับคืออาหารของเขาโดยธรรมชาติเลย นี่ฝั่งทางด้านนี้ครับ มะพร้าวเห็นไหมครับก็จะรู้สึกว่าต้นมันสมบูรณ์แล้วมันแบบ ติดรากเร็วครับประมาณนั้น พามาดูกันส่วนกล้วยก็ ต้นก็สวยนะครับดูดีเลยประมาณนี้แหละนะครับอย่างที่บอกว่าเขาไม่ให้ปลูกกล้วยช่วงเข้าพรรษาแต่ผมไม่ได้ซีเรียสครับถึงแม้จะเป็นช่วงนี้ผมก็ยังคงมีน้ำในการที่จะให้สำหรับต้นกล้วยต้นกล้วยก็จะสมบูรณ์ต่อไปเพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นการปลูกกล้วยช่วงเข้าพรรษาช่วงนี้มันจะเข้าสู่ช่วงฤดูแล้งแล้ว น้ำ ที่จะให้ต้นกล้วยมันไม่มีเขาก็เลยไม่อยากจะให้ปลูกกันแต่สำหรับเราไม่ได้มีปัญหาครับ นี่ครับมะพร้าวเห็นไหมครับ ใบใหม่ที่มันเริ่มออกมาครับ สมบูรณ์ขึ้นละ ติดแล้วนะครับประมาณนี้ ปีหน้าก็คาดว่าตรงนี้จะ ดำนานะครับพาเด็กๆดำนาแล้วก็จะพาเกี่ยวแล้วก็จะพาทำย้อนกลับไปเป็นเหมือน วิถีชีวิตแบบเดิมที่มีการเกี่ยวข้าว ถัดจากนั้นก็ตากแล้วก็จะมีการนวดข้าวโดยใช้มือนะครับพอนวดข้าวเสร็จแล้วนะครับก็จะ ทำซุ้มทำเต็นท์นอนประมาณนั้นแหละนะครับก็อยากจะพาเด็กๆทำแบบนี้ทำเต็นท์นอนก็จะทำหนุนนะครับตรงที่เรียกว่ามันเป็น กลางบ่อปลาที่เราเลี้ยงก็คือบริเวณโคกหนองนาก็จะย้อนกลับไปวิถีชีวิตนะครับแล้วก็คุยกับพี่เขียดไว้ว่าเดี๋ยวก็อยากจะทำบ้านดินสักหลังสองหลังด้วยประมาณนั้นแหละนะครับ ทำซุ้มทำอะไรประมาณนั้นแหละครับก็ย้อนกลับไปเมื่อสมัยเราเด็กๆครับวิถีชีวิตแบบนี้ หลายคนก็โหยหากันนะครับแต่สำหรับผมแล้วก็มองว่าเราสามารถที่จะสร้างขึ้นมาได้ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นมะพร้าวรุ่นแรกครับที่ได้ปลูกผ่านไปน่าจะ2 เดือนแล้วแหละนะครับ ก็ประมาณนี้ ตอนแรกก็ขุดไม่ได้ลึกขนาดนี้ครับแต่พอไปมาแล้วดินมันก็ซะเข้ามาถมเป็นแบบนี้ ติดรากแล้วนะครับ อีก 2-3 ปีนะครับผลผลิตตรงนี้ก็จะเกิดขึ้นมากมาย ไม่ว่าจะเป็นกล้วยไม่ว่าจะเป็นโอ้เยอะเลยครับเป็นคลังอาหารนะครับ พื้นที่3 ไร่ครับตรงนี้ มองไปจากด้านนู้นนะครับด้านนู้น บริเวณต้นกล้วยที่เราได้ดูเมื่อกี้แล้วก็ย้อนกลับไป ถึงบริเวณด้านบนนะครับก็คือฝั่งด้านนู้น นะครับ3 ไร่ กับการบริหารจัดการพื้นที่ที่เริ่มเป็นแบบเชิงเดี่ยวมาก่อนนะครับ มีโซลาร์เซลล์ใช้โซลาร์เซลล์ในการที่จะบริหารจัดการแล้วก็ทำในรูปแบบที่เรียกว่าเป็นเกษตรเชิงใหม่ครับถ้าเมื่อใดก็ตามที่เรารู้จักปรับประยุกต์ใช้พื้นที่แล้วก็ใช้นวัตกรรมใหม่ๆแล้วก็สามารถที่จะสู้กับธรรมชาติได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องรอจากธรรมชาติเพียงอย่างเดียวเท่านั้นเช้านี้ก็พาทุกคนได้มาดูกันครับว่า เปลี่ยนแปลงไปถึงไหนยังไงแล้วกับการที่ผมได้เปลี่ยนพื้นที่ นะครับมาทำในสไตล์ที่เรียกว่าโคกหนองนาขนาดเล็กฝั่งด้านนี้บ่อเมื่อกี้จะเป็นปลานิลปลาตะเพียนครับแต่ว่า บ่อตรงนี้จะเป็น บ่อที่ปล่อยปลาดุกนี่ปลาช่อนก็มีด้วย นะครับก็ได้ปลามาจากทุ่งนาก็จะมาปล่อยแล้วก็โยนลงไป ประมาณนี้ครับ ส่วนกล้วยที่ปลูกฝั่งนู้นก็เริ่มที่จะทยอยออกลูกแล้วครับ ก็ได้ทำเป็นคลองไส้ไก่เล็กๆครับก็จะเห็นคลองไล่มาถ้าเมื่อใดก็ตามที่มันแห้งผมก็จะ ปล่อยน้ำลงมา ตามคลองเรื่อยๆครับไล่ลงมาเรื่อยๆมะพร้าวที่ได้ปลูกต้นแรกที่ได้รีวิวลงไปก่อนหน้านี้เห็นไหมครับ เริ่มที่จะโอเคแล้วนะครับ ทางด้านนี้ ที่กักเก็บน้ำครับเวลาหน้าแล้งเราก็จะเปิดน้ำใส่นะครับเปิดจากโซลาร์เซลล์ใส่ตรงนี้นะครับแต่ว่าก่อนที่จะถึงตรงนี้นะครับก็จะเปิดจากด้านบนก่อนครับ นี่ตรงนี้เลย ใส่เป็นร่องพอร่องนี้เต็มครับพอร่องนี้เต็มมันก็จะไหลล้นไปเรื่อยๆตามสเต็ปเหมือนกับที่เราได้เห็นเมื่อกี้นะครับ เห็นไหมครับเป็นประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นร่องด้านบนเลยเลี้ยง ปลาทับทิมครับ ก็ได้ปล่อยลงไป ส่วนกล้วยด้านนู้นก็เริ่มออกผลผลิตแล้วนะครับก็จะมีการใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับนี่ครับก็ยังคงมีอยู่นะครับ ก็ผสมผสมกันเข้าไปในช่วงที่เรียกว่าเวลาเราให้น้ำนะครับ หลายคนถามว่าไม่ค่อยได้เห็นรีวิวเท่าไหร่เดี๋ยวจะ บอกว่าไม่ได้ใช้แล้วหรือเปล่าก็ยังคงใช้อยู่นะครับ ก็ยังคงมีขวดมีถังที่เอาไว้ใช้ทำอยู่นะครับประมาณนั้น พามาติดตามพามาอัปเดตครับผม สำหรับเช้านี้ก็สวัสดีกันทุกๆคนครับผมสวัสดีครับ